ก่อนรับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ออยด้วยนะคะ
ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป ไม่ได้ก็ไม่เอานะ ฉันก็คงต้องพอเสียทีเธอจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้รู้จริง ไม่ได้
สองสาม ไม่มีทางมาลาย รถเยอะรถเยอะนะรอดูก่อน ไปแล้วไปพร้อมกับเขานี่แหละไป นี่เป็นแยกที่ว่าวุ่นวาย <laughs> รถเยอะคนข้ามถนน นี่มีที่นั่งด้วย นี่เราเจอที่นั่งแล้ว หลังจากที่ไปตลาดวันนิมานไม่มีที่นั่ง เรามาฝั่งนี้เรามีที่นั่งแล้วจ้ะ อากาศหนาวเย็นนั่งสบายๆนะฟังเพลง ไปตรงไหนก็จะมีเพลงนะเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกต่างชาติฝรั่งที่จะมาดื่มเบียร์สดแล้วก็ฟังเพลงกันเยอะ เอาสักแก้วไหม <laughs> มาเจอดารานักร้องทุกคนเด็กๆอยากเห็น เลยต้องมาปีนดูกันละค่ะตอนนี้ ก็ติดขอบสนาม ตอนนี้คนเยอะมากเข้าไม่ถึง แต่ว่าอยากเห็น วงนี้เลย ขวัญใจเด็กๆ ไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะวีวี ใครอ่ะ
พิกซี่
ไม่รู้จัก
มองไม่เห็นอะ ใครใคร
ดาราดาราอะไรไม่รู้
มองไม่เห็น
ไม่เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปะ
วิวีวิวียืน
ไม่ไม่ไปตรงนู้นน่ะมันเห็น
เนี่ยยืนเลยยืนขึ้นเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเอ้ยจะจับให้เอา นะอันดาขึ้นไม่ได้อะลูก ตก อันดาตกเลยอ้าวจะโดนน้องตกเลย
กูลืมใส่กูลืมใส่รองเท้าอ่ะ
แล้วตกนะตกนะ
ตากล้องอยู่ข้างบนด้วย
เอ้ยเอ้ยตกไปแล้ว ลงลงเออลงไปเอา เอาแต่ลิฟต์แต่มั้งน่ะเปื้อนแล้ว ถุงน่าจะเปื้อนแล้วอ่ะดา ยังไงเดีย
ไป
วู้ไม่เห็นเลยวู
ส่งท้ายปีเก่า
้
ชาวเชียงใหม่ใช่
ใช่ โอ้ยคน energy ดีมาก ๆ เลย
ใช่วันนี้แบบโหอากาศดีมาก
วงนี้มานะจ๊ะ
ใช่อากาศดีมากแล้วก็ส่ง
แต่มองไม่เห็น
อ่า
สวัสดีทุก ๆ คนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดี
แฟ
า
เจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
นคลับแฟนคลับ ถึงก็ปีนกันแล้วจ้ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยก็
ถึงก็ปีนกันแล้วนะจ๊ะ
เนาะส่งท้ายปีใหม่ เอ้ย ปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ได้มาเจอกับชาวเชียงใหม่แบบนี้ก็เป็นอะไรที่แบบรอคอย
ใช่เราคอยมาก ๆ เพราะว่าทุกครั้งที่ได้กลับมาที่เชียงใหม่ก็มีความสุขมาก ๆ ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลย
และครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเรามีความประทับใจมากๆนะคะ
ปีนกันแล้วจ้ะ แฟนคลับ
ไหนวันนี้ใคร
อยากดู
ตั้งใจมาดูพิกซี่เลยบ้างมีไหมคะ
พิกซี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วมีใครมาดูพิกซี่ครั้งแรกบ้างไหมคะ โอ้โห หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกหลาย ๆ งานนะคะ วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ โอเค วันนี้เราเรายังเหลือเพลงอยู่ ใช่ แล้วผม ใช่ ก็ช่วงต่อไปนี้ทุกคนยังมีแรงเหลืออยู่เนาะนี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เพลงเต้นๆที่เราเตรียม
ป้าไม่รู้เรื่อง
และนี่ก็คือสองเพลงเต้น
ป้านั่งรอ
ได้พูดกันไป
ได้ป้าบรรยากาศหน้าเมย่า
ป้าป้าต้องป้าต้องอาภาพรนครสวรรค์เท่านั้น
ไปนะคะเป็นเพลง
ไม่ใช่พิกซี่ ป้าไม่รู้จัก
ก็ฝากเพลงเดบิวต์ของเราด้วยนะคะผม โอเค เหมือนที่เราพูดไปตอนต้นโชว์เลยนะคะ วันนี้ว่าเราไม่ได้เอามาแค่เพลงเต้นเพลงเร็วอย่างเดียว
ไม่
วันนี้เราเตรียมแบบเพลงมา
ไม่รู้จักจริงๆนะเนี่ย
เมื่อกี้เราเร็วไปละ คือพอเต้นเร็ว มันตอนแรกอะเหมือนทุกคนก็โอ้ยสิบยี่สิบองศาหนาวแบบ feel ดีเลย ก็หวังว่าทุกคนจะ
รอลูกดูพิกซี่ ระหว่างรอลูกดูพิกซี่
ระหว่างรอลูกดูนักร้องพิกซี่ ซึ่งป้าก็ไม่ค่อยรู้จัก ป้าก็เลยต้องนั่งรอ ขวัญใจวัยรุ่นเขาอะเนาะ ก็เลยโน่นปีนปีนดูกันเลยอะทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งลูกทั้งหลานปีนปีนดูกันเลยอะ <laughs> นักร้องของวัยรุ่นเขา อ๋อแต่เพลงนี้คุ้นๆแต่เพลงนี้คุ้นๆ เออ
ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้
มา มา มาเดินเล่นมาเจอนักร้องวง
ชอบเป็นสักเลยชอบเธอ ที่เธอออกมาวันที่เธอร้องไห้ ฉันก็ยังชอบเธอที่สุด ไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะเข้าใจไหม เธอ
<laughs>
มันชอบ ต่อเลยนะคะ Let's go เชียงใหม่จ้า ขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ชูมือขึ้นมา Let's go สุดยอด หัวใจขึ้นมา น้องเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธออยู่ หัวใจก็ยิ่งอ่อนแอ ยิ่งมองยิ่ง เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดี ทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เอาใจไปแล้วไว้กับเธอเท่านั้น เธอเป็นคนเดียวที่ฉันได้เจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไหว เอ็นดูตั้งแต่เธอยิ้มมาฉันมันฟูๆไม่รู้ทำไมฉันรักเธอไม่สมกับที่เธ น่ารักไง ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมตัวเองให้ไว้ช่วยกันเธอน่ารักจนเกินไปขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงตามเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดรักเธอคงไม่อยู่ เธอน่ารักจนเกินไปขนาดนี้เธอรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงตามเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดรักเธอคงไม่อยู่ เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดรักเธอคงไม่อยู่ โอ้เพลงตั้งสมชื่อเพลงมากๆเลยเป็นไงคะชอบกันไหมคะ โอ้โหน่ารักกันมากเหมาะกับเพลงจริงๆ
เหมือนบ้านมากเลยที่นี่แบบมากี่ครั้งก็แบบ บอกทีมงานอยู่ว่าวันนี้คงได้กลับบ้าน เป็นปีที่เรากลับบ้านกันไม่ครบ
ได้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักมาก จริงๆไม่จบ วันนี้มีอะไรจะมาขอพูดฉันนั่งอยู่นะคะ
ไม่เป็นไร
ฉันตื่นเต้น
อยู่ center
center ไม่ผิดไม่ผิด กลับแล้วหลับเลยกลับมาไม่ได้เลยค่ะ
กลับได้ นี่แต่เอาจริงนะวันนี้เราพูดกันนานเราเบื่อกันด้วยนะ ไม่เบื่อใช่ไหมคะ เสียงจ้อยจ้านิดหน่อยแต่เอาจริงตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคน คือที่พูดเยอะเนี่ยเพราะว่าทุกๆคนคุยกับพวกหนูด้วย ก็เลยอยากคุยด้วยนานๆทีจะได้มาเจอทุกๆคนที่เชียงใหม่นะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดใช่ ก็ขอบคุณคุณ
ขอบคุณคุณตามากๆ
เชิญพิกซี่มาเจอกับทุกคนที่น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ดีใจมากๆคือเอาจริงๆว่าที่ตัวเองหิมะตกใช่คนเยอะก็ใช่ไปเยอะมากนะคะวันนี้ขอบคุณที่มาหาลูกหมูนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ขอ Happy New Year ล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันปีใหม่ใช่ครับผมเราถือโอกาสนี้อวยพรชาวเชียงใหม่ทุกๆคนดีกว่า
ไปเถอะ ห้องนอนแล้ว
แล้วดูก็เจ็บยังไง
เดี๋ยวนี้กดอวยพร ฉันรอฟังที่ฉันฟัง
ใช่ อันดาดาถือก่อนแล้ว ค่ะ อาถ่ายกับป้าหรือเปล่า วิดีโออีกแล้วเหรอ
แล้วยังไม่ได้ของ
เดี๋ยวได้รอรถ
รอรอลุงวุฒิมาเหรอ
ใช่ จ้าขอวางรถรถรถดูรถกันด้วย เร็วเร็ว ไปเร็ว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 
สองโส
เออ
สอง
โน้นถ่ายรูปน้ำพุ
เอ้ยหมา
เออ ได้ดูหมาน้อย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เห็นน้ำ โอ้ อันดา ไฟสวยเห็นไหม ไฟสวยไหม
ตกนะคะ ใครทำพวงกุญแจน้องแมวดำไม่ได้ขาดด้วยนะน่าจะหลุดออกจากพวง เหมือนมาก แต่ไม่ได้ฮะอะไรไปแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว มันหมดแล้วใช่ เหลือใบเนี้ยอิชิตันแล้วเนี่ยอะ แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนกิจกรรมไม่หมดนะ เรามีดีเจมันๆอยู่ต่อนะคะ วันนี้เนี่ยสนุกกันได้ยาวๆถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ใครที่ติดใจฟินอยู่นะคะ อยากเต้นต่อตามนะ วันนี้จับจองพื้นที่หน้าเวทียืนรอเลยนะคะ และเดี๋ยวเราสนุกกับดีเจต่ออ่ะขยับมาได้ขยับมาได้นะคะ แล้วก็เติมเครื่องดื่มได้นะคะ วันนี้
คืนนี้ไปนอนก่อนนะ ดึกแล้ว
เอ็ม ซี Gino และ เอ็ม ซี The Page
เดี๋ยวรถกันด้วย อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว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  เข้ามาทางนู้นสิ ฮะ นี่เรารอข้ามถนน เอ้า ไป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  เร็ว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  อ๋อวงเนี่ยเหรอ คนไหนสวยสุด คนนู้นเหรอ
ใช่ แต่ปัญหาคือมันไม่แบบมันไม่เหล้าไม่ได้ถูกเลยนะ ก็เนี่ยถ้าไปวันนี้น่าจะน่าจะกินเบียร์น่าจะดีกว่าไม่ถ้าถ้าเกิดไปกินเหล้ากับตันวงแกงสุดแล้วเอาวันนี้เนี่ย ไม่เดินกินเบียร์โอเค กินเบียร์กินเบียร์ดีกว่า
ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหน ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทริปดีๆ และก็เลขเด็ดๆนะคะ